ผู้ชายชอบโกหกแอบมีกิ๊กอย่างเงี้ยก็บอกว่าเป็นเพื่อน ผู้ชายชอบซกมกใช่ไหมคะ เวลาไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยกางเกงในก็เอาไปแค่ตัวเดียวแล้วเปลี่ยนสลับกลับหน้ากลับหลังอย่างเงี้ย
ทำเหมือนว่ารักผู้ชายแต่ใจจริงก็แค่อยากจะหลอกครับ หลอกไปทำมิดีมิร้ายครับ
ช่างน่าอิจฉาจริงเลย ผู้หญิงร้ายหรือผู้ชายแย่ ฟันธงครับ
แย่ทั้งคู่ค่ะ
Mission of Love วันนี้จะมาติดตามภารกิจรักของน้องๆกันว่า จะตีโจทย์แตกหรือไม่ ได้เวลาตามพี่ภูมิสุดหล่อ ขวัญใจไว้ใสกันแล้วครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้เราก็ได้พาทุกคนบุกมาที่โรงเรียนนี้ หน้าตาดีมีชาติสกุลทุกคนนะครับ ช่วยบอกทุกคนหน่อยนะครับว่าเรามาอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ ฮ่าฮ่า เอาเลยครับในวันนี้นะฮะโจทย์รักของเราน่าสนใจมากนะครับ ถามว่ารักไม่สมหวังเป็นเพราะผู้หญิงร้ายหรือผู้ชายแย่กันแน่ครับ แนวความคิดของน้องๆจะเป็นยังไงตอนนี้มาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่าครับ ฝั่งแรก ทีมอะไรครับ ถ้าอย่างคนจักรแลมันต้องถอน ฝั่งนี้บ้างดีกว่าฮะฝั่งหนุ่มๆนะฮะแบดบอยของเราช่วยโชว์หล่อคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมพี่หน่อยนะฮะ
มาแหมหล่อขั้นเทพทั้งคู่เลยนะเนี่ยนี่แค่หัวหน้าทีมยังขนาดนี้ แล้วลีลาทั้งกลุ่มจะหล่อเร้าใจขนาดไหนก็ดูกันเลยครับ โอ้โหหล่อเท่กันสุดๆไปเลยพวก คราวนี้มาลุ้นกันต่อว่าใครจะได้โจทย์รักอะไร
คนสวยนะครับ แล้วก็น้องไทยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ เปิดแผ่นป้ายนะครับของ มันจะเดิน slow motion อีกดูดิจะหล่อไปไหน
3 2 1เปิดครับ
จังสีมันต้องถอนได้ ผู้ชายแย่ ส่วนทีม Innocent ได้ผู้หญิงร้ายแม่งานนี้ต้องบอกว่าสนุกแน่ๆครับผม
คุณผู้ชมครับเราใช้เวลาน้องๆไป brainstorm กันสัก 5 นาทีนะครับหลังจากนี้สนุกแน่ๆลุยครับ
รักไม่สมหวังจะเป็นเพราะผู้ชายหรือผู้หญิงต้องให้น้องๆรวมตัวระดมสมองกันก่อน
เราหนักใจไหมครับเจอทีมข้างๆนะฮะ
ไม่หนักใจค่ะ
ขี้อายอย่างเรานี่จะไปสู้เขาได้เหรอครับ
น่าจะได้ค่ะ
เป็นสาวขี้อายป่ะครับ
เป็นค่ะ
เป็นสาวขี้
หอมค่ะ ไม่เหม็นหรอก
แน่นอน ครับ
ขอลองนะคะเปิดเลยให้คะแนนหนูด้วย
ตอนนี้มาลองดูดีกว่าว่าฝ่ายชายของเราเนี่ยนะครับถึงไหนแล้วฮะ
มีใครเคยมีประสบการณ์เจอผู้หญิงร้ายๆมาแล้วจริงๆบ้าง ใครครับ หัวหน้าทีมครับ แว่น
ทำเหมือนว่ารักผู้ชายแต่ใจจริงก็แค่อยากจะหล่อครับ หล่อไปทำไม่ดีไม่ร้ายครับ
ช่างน่าอิจฉาจริงเลยมีเบอร์เขาไหมครับ
มีแต่รูปครับ ขอคะแนนให้คอยหลายๆเด้อ
งานนี้มีฮาครับผม Innocent versus Gen Z ต้องถอนครับ Innocent Gen Z ต้องถอน แต่ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับคุณหมอคนเก่งของเราในวันนี้นะฮะ คุณหมอพันศักดิ์สุขเลิศครับ ขอเสียงปรบมือด้วย สวัสดีครับคุณหมอครับ หัวข้อในวันนี้เป็นไงครับ
น่าสนใจมาก
อ้าวปรบมือให้กับ Gen Z มันต้องถอน
ผู้ชายแย่นะคะ ชายเจ้าชู้นี่คือแบบว่าคบกิ๊กหลายคน ไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ยคือแบบว่านัดอย่างเงี้ยไม่มาตามเวลา อารมณ์เสียค่ะ ผู้ชายชอบโกหกแอบมีกิ๊กอย่างเงี้ยก็บอกว่าเป็นเพื่อน ผู้ชายชอบซกมกใช่ไหมคะเวลาไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยกางเกงในก็เอาไปแค่ตัวเดียวแล้วเปลี่ยนสลับกลับหน้ากลับหลังอย่างเงี้ย
ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำ
ไม่ต้องประหยัดขนาดนั้นนะมันเหม็น ผู้ชายไม่เข้าใจผู้หญิง เอาแต่ใจอยากมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองโดยที่แบบว่าไม่ดูแลผู้หญิงเลย ไม่ให้เกียรติผู้หญิง แบบว่าพวกมือไวแบบว่าพวกฉวยโอกาสจับนู่นจับนี่ของผู้หญิงค่ะ
ตอนนี้นะฮะมาฟังข้อคิดของหนุ่มๆบ้างดีกว่านะครับปรบมือให้กับ Innocent นะครับ
ผมเนี่ยขอเถียงผู้หญิงเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ที่ผู้หญิงบอกว่าผู้ชายเจ้าชู้อ่ะผู้ชายไม่ได้เจ้าชู้นะครับ ก็แค่ปากหวานและอัธยาศัยดีเท่านั้นครับ แล้วทีผู้หญิงล่ะครับยังขี้บ่นครับ หาผู้ชายมีกิ๊กมีชู้ แต่ผู้ชายไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ดูอย่างผมครับรักเดียวใจเดียวไม่เหลียวไปมองใครครับ ผู้หญิงเนี่ยบ้าดารามากนะครับ ไม่รู้ว่าดาราเกาหลีญี่ปุ่นมันหล่อตรงไหนครับพี่ภูมิก็ยังหล่อกว่าดาราเกาหลีอีกนะครับ แล้วผู้หญิงเนี่ยชอบใช้เงินเก่งครับ ไปห้างเลยช็อปครับช็อปอยู่ได้ช็อปมาได้ทั้งวันทั้งคืน ผู้หญิงอะแต่งตัวกับแต่งหน้าอาบน้ำใช้เวลา1 ชั่วโมงผู้ชายปลูกผักได้หลายแปลงเลยครับ
ครับข้อ8นะครับผู้หญิงหลงตัวเองครับคิดว่าสวยฉันสวยไหมฉันอ้วนไหมอะไรไหมอะไรต่ออะไรไหมพอบอกว่าสวยสวยแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าต้องสวยมาก ถ้าไม่สวยมากตาย ทุกอย่างครับทุกอย่างจริงๆ มาถึงข้อ 9 นะครับ ผู้หญิงถูกเสมอ เดินไปเตะถังขยะนะครับ ก็บอกว่ามันขวางทางทั้งที่เราเองวางไว้แท้ๆนะฮะ
ถึงผู้หญิงจะดีไม่ดียังไง ผู้ชายจะไม่ดียังไง แต่ผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันได้ครับขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคบผู้ชายไม่เจ้าชู้เนี่ยเหมือนกับงูไม่มีพิษนะ
ไม่จริงอะเวลาแบบไปไหนกับผู้หญิงเนี้ยไม่อยากไปตลอดเลยที่กับเพื่อนอะถึงไหนถึงกัน
ผู้ชายเนี่ยขี้โกหกจริงป่ะครับ
จริงครับ
อ้าวเฮ้ย เราติดหญิงหรือติดเพื่อนครับ
เพื่อนครับ
ติด ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนมาครับ
ไม่จริงครับ
เจ้าเล่ห์ทุกคนมาครับ
ไม่จริงครับ
แหมมันก็มีดีๆบ้างนะครับนะฮะคนที่ไม่เหมือนเราก็มีนะฮะนี่ถือว่าเป็นกลางที่สุดที่ ผมสามารถที่หาได้วันนี้ คนทุกวันนี้เลิกลาเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้หญิงร้ายหรือผู้ชายแย่ ฟันธงครับ
แย่ทั้งคู่ค่ะ
ผู้หญิงเข้าใจผู้ชายแบบผู้หญิง ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงแบบผู้ชาย ผู้หญิงหวังจะให้ผู้ชายเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ ผู้ชายหวังจะให้ผู้หญิงเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ ผู้ชายจึงไปอยู่กับผู้ชาย ผู้หญิงจึงไปอยู่กับผู้หญิง ใช่ไหม เราถึงมีผู้ชายรักผู้ชายมากขึ้น ผู้หญิงรักผู้หญิงมากขึ้น ถามว่าทำไม เพราะว่าเราอยากได้อีกคนหนึ่งซึ่งเพศตรงข้ามกับเราให้คิดเหมือนเรามันเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดเราเข้าใจสักอย่างเนี่ยชายหญิงเนี่ยจะคิดต่างกัน ถ้าสองคนมาอยู่รวมกัน แล้วสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้เนี่ย ชีวิตครอบครัวมีความสุขไหมครับ เรามาถึงที่ตอนจะเลิกลากัน สมมุติว่าน้องที่เป็นผู้หญิงจะเลิกลากับผู้ชาย น้องจะไปบอกผู้ชายไหมเธอดีไปสำหรับฉัน น้องผู้ชายถ้าเกิดจะเลิกกับผู้หญิง น้องจะไปบอกผู้หญิงไหมว่าเธอเป็นเทพธิดาฉันมันไอมารฉันขอไปก่อน
ไม่บอกครับ
เห็นไหมครับ โลกมันเปลี่ยนไปนะน้อง ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น เพราะว่าการเรียนการสอนเนี่ยเราเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนจากสังคมอัตนัยเป็นสังคมปรนัย สังคมอัตนัยครูจะออกข้อสอบปัญหา แล้วให้ลูกศิษย์หาเหตุหาผลหาตนหาประมาณอะไร เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นถูกต้องไหมครับ แต่ต่อมาเราเปลี่ยนเป็นสังคมปรนัย ฉันเลือกข้อนั้นข้ออื่นเป็นไง ผิดหมด ถึงฉันเลือกผิดท่านยังหาคนถูกผิดเลย ใช่ไหม เพราะเรากำลังอยู่ในสังคมที่ว่าตัวกูของกูข้าเก่งที่สุดข้าดีที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายบอกจะแต่งงานผู้หญิงเนี่ยจะบอกผู้หญิงว่าถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำตามฉัน ผู้หญิงก็บอกผู้ชายถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำตามฉัน เป็นอันว่าเราต้องการคนมารักเราเอาใจเราใช่ไหมแล้วเราคิดจะเอาใจเขาไหมไม่ เพราะฉะนั้นน้องๆจำไว้นะครับอัตราการหย่าร้างอัตราการเลิกร้างคนยุคแรกเนี่ย 17.7% อัตราการหย่าร้างคนในยุคนี้ก็คือ 55.5% แต่งสองหย่าหนึ่งถามว่าทำไมเพราะอีกคนไม่ได้ดังใจเพราะอะไรเพราะเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง มนุษย์จะมีส่วนดีมนุษย์จะมีส่วนร้ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองเห็นส่วนที่ดีของเขาและมองเห็นว่าส่วนที่ด้อยนั้นเนี่ยมันพอทนได้ เราจะมีความสุขไหมครับ เราจะมีความสุขขึ้นเพราะนั่นคือปัญหา ที่น้องๆจะต้องเจอเวลามีคู่ครับจำไว้นะมองนานๆอย่ารีบกระโจนเข้าใส่เพราะถ้ารีบกระโจนเข้าใส่มันจะไม่ได้คนดีมันก็จะรีบร้อนเดี๋ยวนี้ทั้งชายและหญิงที่ดีๆน้องว่ามีมากหรือมีน้อยครับ มันมีน้อยลงไปทุกวันแล้วมันมีแต่ผู้ชายและผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ายังหาดีไม่ได้จำไว้นะอยู่กับพ่อแม่ไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะดีไหมครับนั่นคือคำตอบครับ
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่ออย่างแน่นอนครับ รายการชูรักชูรสครับผม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร